สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับโอ้โหได้ข่าวว่า สิบสาม สิงหาที่ผ่านมาดำโกยไปหลายแสนเลย อันนี้ผมไม่รู้จริงไม่จริงนะ นะเขาลือมาครับนะหลังบ้านลือมาสายข่าวรายงานมาว่า ดำโกยไปหลายแสนเลย นะครับคนนู้นก็โอนให้คนนี้โอนให้ ค่านู่นค่านี่ค่านั่น นะครับ ได้ไปหลายแสนเลยใช่ไหมดำ อ่าย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe นะครับนะย้ำนะครับเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะไม่มีอยู่จริง นะ เอฟ ซี ครับย้ำนะครับ เอฟ ซี ครับดำนะครับในนิทานเรื่องนี้ครับ สายข่าวภาคสนามรายงานมาครับว่า ได้เงินไปหลายแสนเลย เอฟ ซี นะอันนี้ภาคข่าวที่รายงานมานะครับสายข่าวที่รายงานมาที่น่าที่น่าเชื่อถือได้เนี่ย เขาบอกว่า งานนี้โกยไปเยอะ
Front left.
นะครับงานนี้โกยไปเยอะ อ่ะจะโกยไปเยอะก็แล้วแต่มึงแล้วกันนะ นะครับ นี่คือ คือวันนี้นะครับสังคมมองว่า สังคมก็มองว่า ฝั่งจอรอเนี่ย นะขอเงินบ้างอะไรบ้าง แต่ สังคมมองว่าฝั่งจอรอได้ไปเยอะนะ เป็นอินฟูดังเป็นอะไรดัง ฝั่งจอรอได้ไปหลายแสนหลายล้านนะ มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ทำไมพวกคุณไม่คิดว่า ฝั่งดำอ่ะ ได้ไปเยอะบ้างล่ะ นะ ดำได้ไปเยอะจริงๆนะ นะครับ หลายคนมองว่าฝั่งจอรอเนี่ยสังคมตัดสินว่าฝั่งจอรอได้เงินไปเยอะบ้างอะไรบ้างได้เงินทองเยอะแยะมากมาย ดำได้ไปกี่ล้านครับ และล่าสุดเนี่ยได้ไปกี่แสน สังคมเคยมองบ้างไหม สังคมอาจจะมองว่าโอเคเขาเสียลูกมันเสียลูก อันนี้ไม่ว่ากัน นะครับไม่ว่ากัน นะครับอันนี้ไม่ว่ากัน ถ้าอ้างว่ามันเสียลูกบ้างมันอะไรบ้างนะครับ แต่นี้สังคมมันต้องเท่าเทียมกันครับ นะ สังคมมันก็จะมีสองประเด็นว่า ประเด็นหนึ่งก็เชื่อว่า จอรอไม่ได้ทำ นะอีกสังคมหนึ่งก็บอกว่าจอรอเป็นคนทำ นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับ ถึงมันมันจะมีการตัดสินมาสองศาลแต่มันก็จะมีศาลฎีกา ถ้าเขาสู้ศาลฎีกาอาจอาจจะรอดก็ได้ นะมันก็ไม่แน่ แต่วันนี้นะครับนะสิ่งที่สังคมตระหนักคือคือ หาว่า ฝั่งจอรอเนี่ยได้ไปเยอะ แล้วผมถามกลับว่าอีดำได้เยอะไหมครับ ได้เยอะนะครับ นะ นะครับได้เยอะนะครับไม่เชื่อลองเอาบัญชีไปตรวจสิ ไม่รู้ว่าถ่ายเทเข้าบัญชีม้าแล้วหรือยังในนิทานเรื่องนี้ นิทานครับนิทานเนาะ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า ถ่ายเทเข้าบัญชีม้าแล้วหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะนิทานครับไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ มันเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติเรื่องสมมุติไม่มีอยู่จริง เพียงแค่นิทาน นะครับ เออ เพราะฉะนั้นดำก็ขอทานได้เยอะเหมือนกัน อย่าไปว่าคนนู้นคนนี้ขอทาน นะครับ ผมเห็นหลายคนเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยนะครับ ช่วงนี้เปรตเยอะมากเลยนะ ช่วงนี้เปรตเยอะมากๆเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากๆเลย ไม่รู้ว่าใครปล่อยมันออกมาผมก็เอาลงหลุมไปหมดเลยนะ แต่มันก็ยังมีนะ พวกเปรตพวกอะไรพวกนี้มันก็ยังมีอยู่นะ นะครับทุกคน ผมว่าผมกำจัดลงหลุมไปแล้วนะ อืม เปรตเข้ามาคอมเมนต์ว่าอ่ะ ฟังจะรอขอทานได้ไปเยอะพอแล้วสมควรแล้วที่จะต้องติดคุก สมควรแล้ว กูถามกลับว่า มันยังมีอีกศาลหนึ่งพวกมึงจะรีบสรุปไปถึงไหน ในนิทานเรื่องนี้ ถูกต้องไหม ไม่งั้นเขาจะมีสามศาลไว้ทำไม เออ ผมถามหน่อยสิครับ อืม ศาลสามศาลสามจะรอดหรือไม่รอดเราก็ยังไม่รู้แล้วมันจะมีสามศาลไว้ทำไม ผมถามหน่อยแค่นี้เอง นะครับ เออ อย่าเพิ่งด่วนสรุป ชั้นต้นชนะอุทธรณ์ชนะฎีกาอาจจะแพ้ก็ได้ หรือชั้นต้นแพ้ อุทธรณ์แพ้ฎีกาชนะก็ได้ อาจจะชนะก็ได้ นะครับ มันก็ออกได้หลายๆแบบ เราก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ในมุมในสไตล์ของเราในมุมของเรา รู้ไหมครับ เออเราก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ ในนิทานเรื่องนี้แต่วันนี้ พวกคุณเห็นเลยไหมอีดำมันได้ไปเยอะ เราไม่ว่าหรอกมันจะได้เงินไปเท่าไหร่มันเราไม่ว่าหรอก มันก็เป็นสิทธิ์ของมันของเขาแหละ นะ แต่บางครั้งมึงได้ไปแล้วมึงก็ไม่สมควรที่จะมาเยาะเย้ยคนอื่นเขา ไม่สมควร ไม่สมควรเลยที่จะมาเยาะเย้ยคนอื่นเขาเลยไม่สมควรเลยผมบอกไว้ให้ นะครับ ฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับ ไอ้พวกติ่งทั้งหลายที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ย นะครับ กูไม่แคร์หรอกคำคอมเมนต์ใครกูไม่ได้สนใจหรอกครับ นะ แต่บางครั้ง มันก็ควรที่จะอยู่ในพื้นฐานมาตรฐานเดียวกัน ถ้าฎีกาตัดสินว่าผิดโอเค จบ ปิดตำนาน ตอนนี้ยังไม่ได้ปิดตำนาน นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ปิดตำนาน ทุกคน ใครว่าปิดตำนานครับตำนานยังไม่ได้ปิดนะครับเพราะมันมีศาลหนึ่ง แต่ถ้าศาลฎีกามีการตัดสินว่าลง โอเคเนี่ยปิดตำนานของแท้ นะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดปลุกปั่นระดม ความศรัทธาของ เอฟ ซี พอต่อไม่ใช่ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม ไม่เกี่ยวกับใคร นะ ใครว่าปิดตำนาน จอรอผมว่ายังไม่ปิดครับ จอรอคืออมตะ อมตะก็คือ ตุยยาก ผมเชื่ออย่างนั้น ถ้าเขายังมีความศรัทธาในการสู้ และเชื่อมั่น นะครับ นะ เพราะฉะนั้น ดำอย่าเพิ่งดีใจไป นะครับอย่าเพิ่งดีใจไป อ่ะโอเคครับนิทานครับ ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมติ ตัวละครทุกตัว ที่ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ในมุมมองผมอาจจะมีทางชนะก็ได้ในฎีกา ยังไม่ปิดตำนาน เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ไม่เกี่ยวกับใคร สวัสดีครับในนิทานนี้